ส่วนช่วงนี้พาไปดูข่าวเหตุระทึกที่กำแพงเพชรครับมีงานงิ้วประจำปีแล้วส่วนหนึ่งของงานคือการแสดงเชิดสิงโตจังหวะที่เด็กคณะละครเชิดสิงโตเนี่ยอยู่บนเสาปีนเสาแล้วถูกเหวี่ยงขึ้นไปเด็กร่วงลงมาหัวกระแทกพื้นไปดูวินาทีนั้นครับ นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์การแสดงสิงโต มังกรทองที่งานงิ้วประจำปีศาลเจ้าพ่อเสือตลาดนครชุมตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรระหว่างที่นักแสดงอยู่บนเสาถูกเหวี่ยงขึ้นไปหามังกรเหวี่ยงกลับมาแบบนี้แล้วพอเหวี่ยงขึ้นมาอีกทีร่วงนะครับ พลัดตกลงมาหัวหม่งโลกแบบนี้ครับท่ามกลางความตกใจของคนที่ร่วมงานผู้ที่พบเห็นรวมถึงเพื่อนๆนักแสดงหลังเกิดเหตุพบว่านักแสดงที่ตกลงมาเป็นเด็กชายอายุแค่สิบสองปีนะครับ อาการคือหมดสติมีเลือดออกทางหู ทางกู้ภัยก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที นายสมยศ สินภูลอายุ สี่สิบหก ปีประธานมูลนิธิหน่วยกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชร ก็เล่าว่าช่วงนอนนั้นเนี่ยมันมีฝนตกลงมาพอดีกรรมการจัดงานงิ้วก็จัดให้มีการเล่นสิงโตมังกรทองโชว์ให้กับเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้ดูกันทุกปีตามปกติ
ค่ะ
จังหวะที่เด็กตกลงมาเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดจากเหล็กเสาและผ้าที่มัดเปียกน้ำครับฝนมันตกไงก็เลยลื่นไถลร่วงลงมาจนศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงครับ
ดูแลดูแลอยู่เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าในจังหวะที่น้องเขาเขาลื่นลงมาเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงของผ้าเหล็กเหล็กที่มันเปียกน้ำแล้วก็ผ้า ผ้าเปียกน้ำมันทำให้ลื่นแล้วน้องก็น้องก็ไหลลงมาแล้วก็หัวกระแทกศีรษะกระแทกพื้น
เบื้องต้นพบว่าเด็กคนนี้มีอาการกะโหลกศีรษะร้าวเลือดออกในสมองแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถึงแม้ว่าเด็กจะได้สติขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังมีอาการมึนอยู่ทางคุณหมอเนี่ยต้องให้ยาสลายลิ่มเลือด
ค่ะ
อย่างน้อยก็พอมีสัญญาณที่ดีก็คือคุณหมอบอกว่าอาการของน้องดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ขอให้หายไวๆนะคะ